สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับยาและสวนเขียวกาญจน์กันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาพบกับ อดอกของเจ้าต้นชายชลที่บ้านนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่คือ ดอกของ บอนสีชายชลค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สวยงามจนไม่สามารถที่จะดูคนเดียวได้เลยค่ะ ก็เลยต้องพาเพื่อนๆมาชมนะคะ ยามเช้าวันนี้เลยค่ะ ดอกนี้เป็นดอกที่สองของทางสวนแล้วนะคะ ซึ่งดอกแรกอ่ะได้บานไปแล้วค่ะ ดอกแรกนี่เขาจะบานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ประมาณสิบวันแล้วค่ะ ซึ่งยาก็ได้ทำการผสม เกสรระหว่างตัวผู้กับตัวเมียนะคะ แต่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่ยาคิดที่จะผสมเกสร เอ่อ เป็นครั้งแรกก็เลยไม่ติดค่ะ ยังไม่มีประสบการณ์นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแหวกให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะคะ นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ค่ะ ดอกของบอนสีนี่นะคะ อ่า จะมี จะเป็นดอกสมบูรณ์เพศนะคะ ก็คือมีทั้งเกสรตัวผู้ และเกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกันค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เกสรตัวเมียจะอยู่ในกลีบดอกด้านล่างนี้นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ส่วนด้านบนนี้นะคะ ที่กลีบดอกหุ้มอยู่นี้นะคะ จะเป็นช่อเกสรตัวผู้ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เขายังไม่บานนะคะ เราก็เลยจะยังไม่เห็นนะคะ เกสรตัวผู้นะคะ ยังไม่เห็นนะคะ แล้วก็เรามาดูนะคะ ระหว่างตรงนี้นะคะ จะมีเขาเรียกว่าตรงคอดอกนะคะ นะคะ ตรงคอดอกเนี่ยเขาจะแบ่งส่วนนะคะ ก็คือด้านล่างเป็นเกสรตัวเมีย ส่วนด้านบนก็เป็นช่อเกสรตัวผู้ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดว่าดอกนี้เขาบานนะคะ ยาก็จะพาเพื่อนๆมาชมความงามของดอกบอนสีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กระถางนี้นะคะเนี่ย เมื่อวันก่อนนี้ค่ะ ที่บ้านฝนตกหนักเลยค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ย้ายกระถางเขา คือเขา เขาจะตากแดดอยู่นิดนิดนึงนะคะ คือจะไม่มีอะไรกั้นข้างบน เขาก็เลยเนี่ยค่ะ พอโดนฝนเยอะๆเนี่ย ใบนี้นะคะ เคยอยู่ตรงนี้นะคะ อีกวันหนึ่งค่ะ ใบเหลืองเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เขาโดนฝนค่ะ โดนฝนเยอะเลยค่ะเนี่ย ก็เลยลองลองเอามาปักเขาดูนะคะ ว่าเผื่อบางครั้งนะคะ เอ่อ เราปักเขาไว้ในดินกดดินแน่นๆนะคะ เขาก็จะอาจจะเกิดต้นใหม่ได้ค่ะ นี่ยาก็เลยเอาชายชลอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เป็นต้นเล็กหน่อย เอามา เอามาปลูกเป็นเพื่อนกับต้นนี้นะคะ ต้นที่มีดอกนี้นะคะ อย่างเพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไม ที่บ้านก็มีบอนสี แต่ทำไมต้นที่บ้านไม่ ไม่เห็นออกดอกเลยคะ อาจจะสงสัยนะคะ คือ บอนสีนี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาโตเต็มที่แล้วก็สมบูรณ์นะคะ เขาก็จะออกดอกค่ะ และจากประสบการณ์ของยาเองนะคะ ที่ยาปลูกบอนสีชนิดนี้นะคะ แล้วก็เริ่มหันมาสนใจเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยค่ะ คือสนใจที่จะดูแลเขานะคะ ยาก็จะสังเกตนะคะว่าถ้าเราปลูกเขาอ่ะไม่แออัดจนเกินไปนะคะ ก็คือในกระถางหนึ่งเนี่ยค่ะ เราควรจะปลูก อ่า สมมติกระถางใหญ่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ยาไม่มั่นใจว่ากระถางนี้มันเป็นกระถางกี่นิ้วนะคะ ยาก็จะแยกปลูกเนี่ยค่ะ อันนี้เป็น ส่วนตัวนะคะ อาจจะไม่ตรงกับตำราที่ไหนนะคะ ยาจะแยกปลูกเนี่ยค่ะ ประมาณสี่ต้นในหนึ่งกระถาง เพราะว่าที่สวนเนื้อที่ค่อนข้างน้อยนะคะ ก็คือทำกระถางละต้นเนี่ยไม่ได้ค่ะ มันไม่พอ มันไม่มีที่ตั้งพอนะคะ ยาก็เลยจะต้องมาเนี่ย พอเขาสามารถดูดซึมแร่ธาตุในดินได้ดีนะคะ เขาก็จะออกดอกค่ะ ถ้าเขาแบบแข็งแรงสมบูรณ์นะคะ อันนี้นะคะคือต้นเนี่ย ต้นนี้คือต้นที่ออกดอกเมื่อ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย เขา เขาขึ้นมาเขาก็ป้ายนะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็ป้ายค่ะ เนี่ยนะคะ ตรงนั้น ที่เห็นไหมคะ ป้าย ป้ายตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ป้าย เดี๋ยว อืม ต้นนี้ ต้นนี้ก็ป้ายนะคะ ต้นนี้ยังไม่มี กำลังจะหาซาก ซากเกสรตัวผู้ ช่อเกสรตัวผู้ที่แห้งอยู่แถวนี้ พยายามจะหาให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่เขาที่ยาผสมเกสรตัวผู้กับตัวเมียด้วยกันแล้วมันไม่ติดนะคะ ค่ะ นี่ต้นนี้มีต้นนี้แอบอยู่นะคะ ยาใส่ถุงเอาไว้ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้รู้สึกจะเป็นทศกัณฐ์ตอนเด็กนะคะ นี่ค่ะ เขาไม่ค่อยโตนะคะ เวลาอยู่ข้างนอกแล้ว ยาก็เลยเพิ่งจะเปลี่ยนถุงเขาใหม่เดี๋ยวเราดูกอนี้ซิเขาจะมีแตกใบใหม่อีกหรือเปล่านะคะ อ่า อ่า ก็ยังไม่เห็นนะคะ แต่ตรงเนี้ย ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นสี อ่า เพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยว มันจะเป็นสีชมพูชมพูเห็นไหมคะเพื่อนๆ อันเนี้ยเป็นสัญญาณที่ดีเลยค่ะว่าเดี๋ยวไม่ อ่า ใบที่แทงขึ้นมาหลอดต่อไปนะคะ น่าจะป้ายแล้วค่ะ อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีค่ะเพื่อนๆ ส่วนใบนี้เขาก็แก่มากแล้วนะคะ ใบนี้ วันก่อนโดนทั้งฝน โดนทั้งแดด ใบไหม้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม ดอกของบอนสีนะคะ ให้อิ่มตาอิ่มใจกันนะคะ ตอนนี้กลีบดอกเขายังไม่บานนะคะ เขาหุ้มเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียอยู่ อันนี้ก็คือฮกหลงของทางสวนนะคะเนี่ย สีสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมีเรื่องเล่าวีรกรรมของต้นนี้นะคะ ยาเลยเอาต้นนี้มาวางไว้ตรงนี้ เป็นวีรกรรมของเขานะคะ ชายชลต้นนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนๆ คือตอนเด็กๆเล็กๆนะคะ เขาไม่ป้าย น่าจะเป็นต้นที่ไม่ป้ายนะคะ ต้นนี้ แล้วก็ไม่ค่อยโตด้วย ยาก็เลยไปเอาถุงพลาสติกนะคะ เอ่อ มาผูกนะคะ แบบ คือเขายังแบบต้นเล็กอยู่นะคะ ผูกแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะคะ ทิ้งเอาไว้เนี่ยใต้ตรงเนี้ยนะคะ คือเสมือนว่าตรงเนี้ยมันร้อนด้วยแล้วมันก็ชื้นด้วยค่ะ มันก็คล้ายๆตู้อบนะคะ แล้วก็ผูกถุงพลาสติกเอาไว้ เมื่อ เมื่อสองวันนี้ค่ะ เพื่อนๆ ไปเจอเจ้าต้นนี้ค่ะ กับถุงพลาสติกผูกอยู่ เอ๊ะ คิดว่าขยะที่ไหนนะคะ เพื่อนๆ เลยแกะออกดู โห เจอเจ้าต้นนี้นะคะ โห ตรงนี้นะคะ แนบอย่างนี้เลย แบบเป็น เป็นอย่างนี้เลยค่ะ แต่คิดว่าไม่ตายแน่นอนนะคะ แล้วก็อวบน้ำขนาดนี้เลยค่ะ เพื่อนๆ ดูสิคะเนี่ย อยู่ในถุงนี้ไม่ ไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ แต่อวบน้ำมากเลยค่ะเนี่ย เนี่ย อันนี้นี่มีป้ายอยู่นิดนึงค่ะ เพื่อนๆ ดีใจ เห็นไหม อ้าว นี่นี่นี่ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ มีป้าย นี่นะคะ ปรากฏเปิดถุงออกมาจากที่เขาไม่ป้ายและต้น ต้นไม่ยอมโตนี่ดูสิ แอบป้ายมา แอบป้ายมานิดนึง นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะโตขึ้นแล้วสวยแล้วค่ะ ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะสวยแล้วนะคะ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ เดี๋ยวเขาจะหล่อแล้วค่ะ ต้นนี้ เขาจะหล่อแล้วนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เอาไปวางที่นะคะ อันนี้เอาไปวางที่ค่ะ <laughs> นี่ต้นนี้อยาก อยาก อยากเอามาโชว์เพื่อนๆเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ ครั้งแรกเลยเขามีใบนี้ใบเดียวนะคะเนี่ย ขี้เหร่มากเลยค่ะ มีป้ายนิดเดียวตรงเนี้ย ใบเดียว ผ่านมาไม่ประมาณสองสัปดาห์เอง สองสามสัปดาห์ไม่เกินนะคะ นี่ค่ะ สามใบละ ถึงเขาจะป้ายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่เขาก็น่ารักค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ น่ารัก ค่ะ ซึ่ง บอนสีชายชลเนี่ย เป็นบอนที่ต้องลุ้นจริงๆค่ะเพื่อนๆ ดูอย่างต้นนี้ค่ะนี่เนี่ย ต้นเนี้ยครั้งแรกที่ออกมาเลยนะคะ ใบของเขาเป็นคล้ายๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใบ ใบเขาจะป้ายเยอะนะคะ แต่คือเขาน่าจะโดนฝนนะคะ ใบนั้นนะคะ พอโดนฝนเสร็จแล้วเขาก็เหี่ยวแบบนี้เลยวันก่อนโดนฝนเนี่ยค่ะ พอเขา เขาทิ้งใบไปนะคะ พอเขาขึ้นมาจากต้นสวยๆค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะเขียวหมดเลยเนี่ย จากที่ใบ ใบเป็นแบบนี้นะคะ ดูสิคะเขียวหมดเลยอะ กระถางนี้เลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ ยาว่าเดี๋ยวยาจะต้องหาเวลาว่างเปลี่ยนดินอันนี้ค่ะ มันทรงตัวอยู่แบบนี้มาเป็นอาทิตย์แล้ว มันไม่โตอะค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้ยาก็ขอลาเพื่อนๆไปแล้วนะคะ เช้านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอที่ยาทำนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตามให้ ให้ทางสวนเขียวกาญจน์byยาด้วยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยานะคะ ได้ทำคลิปวิดีโอสวยๆ มาให้เพื่อนๆได้ชื่นชมกันค่ะ ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ